สวยนะฮะ ดูเบรกเขานะฮะ อ๋อเอาออกเลย โอเค น่นี่บอมตันเขาเอกลักษณ์ของเขาเลยนะฮะ เป็นอย่างนี้เลยนะฮะ คือไปจอดที่ไหนเนี่ยไม่ต้องมีขาตั้งเนาะ
ใช่ครับ
ก็คือจอดไว้อย่างนี้เลย ปกติเขาก็จอดกันอย่างนี้เนาะยกเว้นจะพับเข้ารถเขาถึงจะพับเป็นรูปแบบ
ครับ ถ้าพับก็จะเป็นลักษณะ
เราพูดกันเป็นขีดนะ โอ้เบามาก
นี่น่าจะขีดนิดๆครับ
อืม เนอะเราไม่มีตัวเลขให้สมาชิกเห็นเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดใครมาจับแล้วจะรู้ว่า
อ่า
โอ้โหเนี่ย
นี่ยางในเบาเห็นไหมดู
มันเบา
ยางในเส้นละสามสิบเก้ากรัม
อ่า โอ้ยนี่ ผมว่ามันหนักเพราะกล่องเนี่ย <laughs> ที่เราถือๆอยู่เนี่ย
นี่ ยางในยี่สิบห้ากรัม
ยี่สิบห้ากรัม สอง เท่าไหร่ ยี่สิบห้าไม่ถึงขีด ขีดหนึ่งคือร้อยกรัม
หนึ่งทับสี่
โอ้โห หนึ่ง
หนึ่งในสี่ของขีด
หนึ่งในสี่ของขีด
ใช่
วันนี้อยู่ที่ตลาดนัด TOT นะฮะ อยู่ที่อาคารสิบนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ฝั่งนี้ ฝั่ง ข้างหลังแล้วนะฮะ วงเวียนอยู่ทางนู้น เดินมาจากวงเวียนนะฮะ มาทางนี้แล้วตอนนี้ เนี่ยอาคารสิบนะฮะ ที่เห็นเนี่ยอาคารสิบ นะฮะ เรามาเข้าทางนี้บ้าง ไม่ค่อยได้เข้าทางนี้นะฮะ เป็นทางข้างหลังนะ ทางอยู่โซนปลายๆนะฮะ แต่ของก็ขายเยอะนะฮะ ตรงนี้เนี่ย โอ้โห มอเตอร์ไซค์มาจอดเยอะแยะเลย โห นี่ นี่เป็นสวนเลยนะฮะ โอ้โห นี่มันเว้าอะไรกันขนาดนี้ เว้าตัวหนังสือหายเลย โอ้โห แกนเวลโปรนะฮะ โอ้โห คือก็ตากนี่ก็ทำสี <laughs> เปล่านะฮะ เป็นเฟรมนะฮะ ตั้งขาย ฝั่งนี้มีเข้ามาฝั่งนี้นะฮะ เยอะเหมือนกันนะฮะ การเบรกนะ อะไร เบรกเพียบ
ยังถามเขาเลยว่าคานาโก้ไซส์เล็กๆนี่ยังมีไหมไม่เคยถามเลย
ไป แม้แต่น็อตหัวเล็กๆก็มีนะฮะ น็อต โอ้โหเนี่ยสิบบาท ห้าบาท สิบบาท มีทุกเบอร์เลยนะ โอ้ เนี่ยน็อตสีก็มี ทุกเบอร์เลยทุกแบบ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ยุทธ
ครับผม
สวัสดีครับวันนี้มีบอมตันมา
มีของท่านมา
เฮ้ยนี่อันนี้ใส่กระเป๋าเหรอ
ตัวนี้กระเป๋าอีเกีย
เหรอโอ้สวยสวย
เฮ้ยปกติถุงอีเกียมันใส่ได้แต่ว่าตัวนี้ใส่แบบนั้นได้เพียงแต่ว่าไอ้นี้มันหลักอันยาว
ใส่บอมตันได้เหรอ โอ้โห โอ้โหคันนี้สวยนะฮะ
ปกติใส่ได้ทั้งคันเลย
คันนี้ก็สวยเนี่ยโอ้โหนี่เขาใส่ถุงกันอย่างนี้เลยแต่ขอขอขอรูดดูนะ
ใช่ใส่ถุง
โอ้โหร้ายจริงนะฮะเนี่ยโอ้โห
ใส่
โอ้ใส่อย่างนี้ก็โอเคเลยนะกันฝนนะกันฝุ่นกันลม
อืมใช่ถุงถูกมากถุงอีเกียใบละเจ็ดสิบแปดบาท
ง่ายดี อืม เพราะจริงๆบอมตันมันมีล้อเข็นอยู่แล้วนะฮะมีที่ตั้งอยู่แล้วไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะฮะ โหนี่คันเท่าไหร่พี่นี่คันเท่าไหร่นี่
อันนี้แสนถ้วนครับเป็นมือสองครับ
แสนถ้วนเลยเป็นมือสอง
เป็นมือสองแสน
เป็นเป็นอะไรบ้างครับสเปคมันเป็นยังไงบ้าง
สเปคอันนี้เป็นหก speed ครับ
หก speed
ครับแฮนด์ตรงหก speed
อือหือ
แล้วก็ไอตัวตะเกียบเป็นไทเทเนียมหางหลังเป็นไทเทเนียม
อือหือโอ้โหอันนี้เป็นเกียร์ดุมใช่ไหมเอ้ยเกียร์ดุมป่ะ
เกียร์ดุมด้วยครับแล้วก็เกียร์เกียร์
เกียร์ดุม
shift สอง speed ด้านนอก
shift ด้วยสอง speed
shift ด้านนอก
แล้วก็ดุมข้างใน
ดุมอีกสาม
โอ้โห
ก็สองคูณสามก็หก
เป็นหก speed
ครับ
โอ้โหร้ายจริงนะฮะเนี่ย อันนี้คือของของเดิมๆเลยใช่ไหมของ
ของเดิมเลยครับ เป็นสีเดิมเลยครับ
เป็นเฟรม chromoly
ใช่ครับเป็นสีเดิม
นี่นะฮะ สวยนะฮะใครใครชอบนะตรงนี้ นี่นะฮะบอมตันนะฮะ อยู่ที่ตรงนี้นะฮะพี่ยุทธ นี่บอร์ดไม่ได้ลงนะจริงๆบอร์ดมันลงได้เนาะ
ใช่ลงได้
ลงได้นะฮะแล้วตัวนู้น
ตัวนั้นเป็นของลูกค้าครับ
อ๋อลูกค้า
เขาจะมารับ
เขาจะมารับเราเลยถุงใส่ให้เขาอ๋อลูกค้าซื้อแล้ว
ใช่ครับ ลูกค้าเขามาอัปเกรด
อ๋อมาอัปเกรด โอ้โหอันนี้ก็บอมตันเหมือนกัน
ใช่ครับแต่ตัวนั้นเป็นรุ่นใหม่กว่า
รุ่นใหม่กว่าอันนี้รุ่นเก่ารุ่นรุ่น
อันนี้รุ่นเก่า
เดิมๆเลย
รุ่นยุคเดิมครับยุคยุคแรกๆใช่ครับ
ยุคเดิมยุคคลาสสิกเลยใช่ไหม นี่นะฮะ แสนถ้วนเลยนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวขอเบอร์โทรไว้หน่อยเผื่อถ้าเกิดใครสนใจนะ
ครับผม ได้เลยครับ
รับรองว่าราคานี้แน่นอนคุ้ม
ครับ ครับ
ใช่ไหม
คุ้มแน่ๆครับ
ถ้ามือหนึ่งมือหนึ่ง
มือหนึ่งตอนนี้มันหาของไม่ได้แล้วครับ
อ่าโอเคถ้าหาของไม่ได้มันประเมินค่าไม่ได้
ใช่ ใช่ครับ
ถูกป่ะ
ก็มือหนึ่งก็ถ้าเกิดอยู่ราวๆรุ่นที่ต่ำกว่านี้มันอยู่แสนหนึ่ง
อ่า แสนหนึ่งก็คือว่ารุ่นต่ำกว่านี้
กับอีกห้าพัน ใช่รุ่นต่ำ
ที่ที่ของใหม่เลยที่ออกมาแต่อันนี้มันเป็นรุ่นที่ไม่เลิกผลิต
ใช่ครับ ใช่ เป็นอันนี้เป็นรุ่นรุ่นสูงของรุ่นนี้
รุ่นสูง
เป็นเป็นตัวท็อปใช่
แล้วก็ไม่มีของ ไม่มีแล้ว
ใช่
ไม่ไม่ได้จำหน่ายในท้องตลาดแล้วไม่ได้
อาจจะยังมีอยู่ในบางร้านแต่ก็หาเริ่มหายากแล้ว
บางร้าน แต่ก็น่าจะแสนแสนไป
แสนแสนน่าจะแสนสอง
เยอะๆเนาะ
แสนสาม
อันนี้สภาพอย่างนี้นะฮะอันนี้แสนถ้วน
ครับนี่แสน
อ่าขอเบอร์โทรหน่อยครับ
ครับศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
หนึ่งสามหก
หนึ่งสามหก
หนึ่งหนึ่งแปดเก้า
หนึ่งหนึ่งแปดเก้า
ครับผม
อ่าถ้าสนใจโทรมาได้เลยนะ
ครับ
นี่นะฮะ ไหนลองเอาแฮนด์เอาแฮนด์ออกมาสักหน่อยได้ไหมเอาแฮนด์ขึ้นมาอยากอยากเห็น
ได้เลยครับ
ล้อเป็นไทเทเนียมนะ นี่นะฮะ อุ้ย สวยนะฮะ ดูเบรกเขานะฮะ อ๋อเอาออกเลย โอเค น่า หมายถึงว่าซี่ลวดซี่อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ เป็นไทเทเนียม
เดิมหมดเลยครับเดิม
ตัวตัวดุมอะไรเงี้ย ตัวนี้เป็นไทเทเนียม
ไม่ใช่ครับเป็นเป็นธรรมดา
ธรรมดา
เป็นอลูครับ
ฮะแต่ตรงไหนไอ้ไหนที่เป็นไทเทเนียมซี่
ตรงตรงตะเกียบเนี่ยครับตะเกียบ
ตะเกียบตรงนี้ใช่ไหมอ๋อ
แล้วก็หางหลังตรงนี้ไทเทเนียม
หางหลังตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็หลักอานเป็นไทเทเนียม
หลักอานเป็นไทเทเนียม
ใช่ แต่อันนี้เป็นของแต่งครับ
ฮะ
ซื้อมาเพิ่ม เบาะก็ซื้อเพิ่ม
เนี่ยสวยนะฮะนี่ดู
แฮนด์เป็นคาร์บอน
เกียร์นะฮะ มีเกียร์ดุมกับเกียร์นี่ อันนี้คือ รุ่นนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะสเปคนี้
ใช่ครับเป็นเดิมๆเลยครับ
ก็คือมันจากเกียร์ดุมสาม speed มันเพิ่มให้อีกสองเลย เป็นหกเลย คูณเข้าไป
อ่าด้านหน้าด้านหน้าจะเป็นชิปชิปสองเกียร์เนี่ยครับ
เพิ่มตัวนี้มา ชิปสองเกียร์
ครับเป็นสองเกียร์เป็นสองใบ
ฮะ
คูณด้วยด้านในอีกสาม
อืม
ก็เป็นหก
หก ก็คือตรงนี้อันนี้มันทำมาจากบริษัทเลย รุ่นนี้
คอมตันครับ
ใช่ไหมฮะ
แฮนด์นะพี่แฮนด์หมอบถ้าเป็นแฮนด์หมอบ
ปกติถ้าเกิดรุ่นต่ำๆจะเห็นแต่เกียร์ดุมอย่างเดียวนะ
อ่ามีทั้งดุมครับมีทั้งดุมทั้งทั้งด้านนอก
มีทั้งดุม ไม่ไม่เห็นแบบคู่กันอย่างนี้นะ
ใช่ใช่
อันนี้คือคู่กันเลย นะฮะ ขอบคุณมากครับผม
ครับผม
นี่อ่าเดี๋ยวพับพับเก็บไว้เหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวผมตอนพับนะ นี่บอมตันเขาเอกลักษณ์ของเขาเลยนะฮะ เป็นอย่างนี้เลยนะฮะ คือไปจอดที่ไหนเนี่ยไม่ต้องมีขาตั้งเนาะ
ใช่ครับ
ก็คือจอดไว้อย่างนี้เลย ปกติเขาก็จอดกันอย่างนี้เนาะยกเว้นจะพับเข้ารถเขาถึงจะพับเป็นรูปแบบ
ครับ ถ้าพับก็จะเป็นลักษณะ
ขอบคุณมากครับผม
ครับผมครับยินดีครับ
นี่นะฮะ
นั่งพับอ่ะได้
ร้านพิยุทธนะฮะมาเปิด
ทนหน่อย
ปึ๊บ
ตอนนั้นจะใส่ เดี๋ยวได้
เป็นของ high-end แต่ละชิ้นนะฮะ ของแกจะเป็นของ high-end นี่นะฮะ โอ้โห
หลักอานเจลูจากประเทศโปรตุเกส
นี่ มันเบากว่าตะเกียบอีกนะเบา
เบามาก
เบากว่าตะเกียบที่ผมกินข้าวอยู่
นี่ใหม่ๆนี่หมื่นกว่าบาทเลยนะเนี่ย
โอ้โหนี่
เจลู
โอ้โห นี่ถ้าอยากให้ แม่ผมอยากจะบอกจริงๆเลย มันไม่มีที่ชั่งให้เห็นนะว่ามันเท่าไหร่เนาะ
อันนี้เบาอันนี้ก็เบา
เป็นขีดนะเนี่ย ไม่
อันนี้ไม่ถึงขีด
เราไม่พูดกันถึงกิโลนะ
นี่ไม่ถึงขีด
เราพูดกันเป็นขีดนะ โอ้โห เบามาก
นี่น่าจะขีดนิดๆครับ
อืม
น่าจะร้อยร้อยสี่สิบ
นะ เราไม่มีตัวเลขให้สมาชิกเห็นเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดใครมาจับแล้วจะรู้ว่า
อ่า
โอ้โห นี่
นี่ยังในเบาเห็นไหมดู
มันเบา
ยังในเส้นละสามสิบเก้ากรัม
อ่า โอ้ยนี่ ผมว่ามันหนักกว่ากล่องเนี่ย <laughs> ที่เราถือๆอยู่เนี่ย
นี่ ยังในยี่สิบห้ากรัม
ยี่สิบห้ากรัม สอง เท่าไหร่ ยี่สิบห้าไม่ถึงขีด ขีดหนึ่งคือร้อยกรัม
หนึ่งทับสี่
โอ้โห หนึ่ง
หนึ่งในสี่ของขีด
หนึ่งในสี่ของขีด
ใช่
ผมว่าที่ผมถือๆน้ำหนักมันอยู่ที่กล่องนะ ไม่ใช่อยู่ที่ยาง
นี่ถ้วยคอ ถ้วยคอหนักแค่หกสิบห้ากรัม
โอ้แต่ผมไม่ถึงขีด
โอ้โหเบามาก
ที่มันถึงขีดเพราะกล่อง <laughs> เดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะ โอ้โห นี่ถ้วยคอนะฮะ
ต้องการเสียงอ๋อขอบคุณครับพี่
นี่นะฮะ หกสิบห้ากรัมนะฮะ เขาเคลมไว้ที่หน้ากล่องเลยนะ หกสิบห้ากรัม
สับจานเอ็กโอมือเหรอ มือตบยุดอ๋อพี่กับผมครับ
เนี่ย
เท่ดี
แต่ละอย่างเบาๆทั้งนั้นเลย
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
นี่นะ
แล้วมันน้ำหนักเบาจะได้
โยนโยนได้ในรถอ่ะ
เนี่ย
โยนได้ใช่ครับทนความร้อนด้วย
แต่ละอย่างเนี่ยผมจับเบาๆทั้งนั้นเลยนะ <laughs> โอ้โหน้ำหนัก โอ้โห
นี่ลองยกเฟืองดูเฟือง
นะ นี่คุณลดน้ำหนักกันขนาดนี้เลยนะ
เฟืองเบาที่สุดในโลกครับ
เออใช่มันเบามากเลยเนี่ย
นี่คือเฟืองทั่วไปครับ
อัน อันนี้คือใช้วัสดุอะไรทำทำไมมันถึงได้เบาขนาดนี้
เป็นอลูครับ เป็นอลูเจ็ดศูนย์เจ็ดห้า
อาลูก็คือชนิดเกรด A เลยเกรด
ใช่
double A super A
เกรดแข็งครับ
เกรดแข็งใช่ไหม
ใช่
มันถึงได้เบาขนาดนี้ตีได้เบาขนาดนี้
ใช้กับอะไรนะครับ
อืม เบาไหมฮะลอง
โอ้ยเบา
<laughs> เป็นไง
เบาเกินนะ
นี่แล้วเนี่ยอันนี้คือของปกติ
โอ้
ไม่น่าเชื่อเนาะ
โหเบามาก
อันนี้คือทั่วไปอันนี้คือ
ไม่น่าเชื่อจะได้ขนาด
ของแต่ง
ทั่วไปนี่ก็ถือว่าเบาสำหรับรถระดับนี้แล้วนะ
ใช่
ก็มันเป็นยุค
เป็นแบบนี้
เบา
ครับ แล้วแต่ยุค
อืม
เบาจริงนะ
โอ้มาเจอนี่เบาจริงนะ
เบาจริง
เมื่อกี้ผมจับผมไม่เชื่อเลยว่าเบากระดาษเลยนะเหมือนกระดาษแผ่นนึง
อืมไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้
เขาบอกเป็นอลู
เป็นอลูครับ
ไม่รู้
อลูเกรดเท่าไหร่นะเบอร์
เกรดเจ็ดศูนย์เจ็ดห้า
เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า
เบามาก
เกรดแข็งนะครับ
โอ้โห กี่ speed เนี่ยหนึ่ง
ราคานี้นะครับ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เก้าครับ
speed
สิบ speed
โอ้โห ต้องใส่ระดับ endurance เลยนะ
<laughs>
ลดน้ำหนักเต็มที่เลยไม่น่าเชื่อว่าจะลดได้ขนาดนี้
ใช่ อุปกรณ์เขาเบาๆ
อ่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยฝาเนี่ย
สน
ฝา top cap
สนใจอะไรที่เบาๆมาทางนี้เลยนะฮะพี่ยุทธนะฮะ
เบาที่สุดในโลกตอนนี้
พี่ยุทธอยู่ที่
นี่สตาร์นัท
อยู่ที่ราชพฤกษ์นะฮะนี่ร้านแกไปดูได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้
ใช่อยู่ราชพฤกษ์ครับ นี่บันไดดูบันได โอ้โห นี่ บันไดขนาดแบบจิ้วหลิวมาก
โอ้โหไหน
โอ้โห
หืมเบา
<laughs> บันได
เบาเพียง
แล้วมันทำไงใส่คลิกเหรอเอาคลิก
เบามาก
ใส่คีย์ครับเขาจะมีคีย์อย่างนี้
กดลงไปเหรอ อ๋อ
คีย์นี้ไปติดที่รองเท้า
แล้วก็กดลงไปนี้
ติดที่รองเท้าแล้วกดออกมาแก๊ป
คือนี้เป็นการลดน้ำหนักกันเต็มที่เลยนะฮะ
ได้อยากลดน้ำหนักก็มาได้
ร้านนี้ เดี๋ยวขอเบอร์โทรอีกทีนึงเผื่อใครสนใจ
ศูนย์แปดห้าอ้าวนี่
ศูนย์แปดหนึ่ง
อ่ะเอาสองเบอร์เลยศูนย์
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์
ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งศูนย์
สี่สี่ศูนย์เก้า
สี่สี่ศูนย์เก้าครับกับอีกเบอร์หนึ่งเมื่อกี้
ครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หนึ่งสามหก
หนึ่งสามหก
หนึ่งหนึ่งแปดเก้า
หนึ่งหนึ่งแปดเก้านะอ่าติดต่อได้เลยนะฮะเพราะว่าใครอยากได้อะไรที่
ครับผม
อยากได้อะไรในโลกใบนี้
มันเบาๆนะ อะไรที่มันเบาเบาๆแล้วแข็งๆนี่
เดี๋ยวจัดให้
นะฮะ โหจับแต่ละอย่าง ผมว่าทุกอย่างในโต๊ะนี้เบากว่าพัดลมตัวนี้ <laughs> โอ้ยมันถ้าไม่เอาโต๊ะตั้งนะ
<laughs> นี่ มีดช้อนส้อมมีด เผื่อไปแคมปิ้ง
เอาไปพกไปพวกทัวริงนะ
เนี่ยกินสเต็กได้เลยเนี่ย
โอ้ย เบาด้วยนะไม่ใช่อะไรคือของ
นี่ของเยอรมันนะนี้เยอรมัน
เออนี่เขาใช้วัสดุอะไรทำเนี่ยทำไมเบาได้ขนาดนี้ไทเทเนียม
ไทเทเนียมครับ ไทเทเนียม
มันรีดได้บางเนาะ
ใช่บางและแข็งแรง
คือตอนมันแข็งปุ๊บมันรีดได้บางขึ้นแล้วมันก็เบาขึ้น
บางและแข็งแรงใช่
ไทเทเนียมเนี่ย เนี่ยแต่ละอย่าง
เนี่ยโอท็อปบ้านเรานะเนี่ยไม้สัก
คน อืม
จุกอุด
อ้าวของบนโต๊ะนี้ผมกล้าท้าเลยไม่เกินห้าโล
ไม่เกินเกิน
ทั้งหมด ฮะไม่เกินนะเอาบอร์ดนี้ออกอ่ะ <laughs> เนี่ยเบาๆงั้นเลยทุกอย่าง ดูดิ จับจับดูเลย โอเคขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
นะฮะโทรไปถามได้นะฮะ มีแต่ของเบาๆนะเนี่ยหลักพัน ไม่น่าเชื่อว่าจะเบาได้ขนาดนี้นะ คือผมไม่มีน้ำหนักบอกนะ แต่ว่าถ้าเกิด
อ๋อสวัสดีครับคุณบอลสวัสดีครับสวัสดีไหม
ใครที่ ใครที่ใครที่ได้มาจับแล้วจะรู้นะฮะว่ามันเบาจริง
เฮ้ยอะไรแท็กซี่เหรอ จำได้
แล้วเดี๋ยวมาบอกพาผมมาด้วย